何？お前はもう死んでいる。
บอกเลยป้ายยากันอีกรอบนะ Rawseason โปรตีนจากพืชถั่วลันเตา 100% ไม่มีสารปนเปื้อนกรดอะมิโนจำเป็นครบ สายสุขภาพอยากลดน้ำหนักหรือว่าอยากจะบิ้วกล้ามก็ทานได้ เขาดียังไงเดี๋ยวหม่องมา revise ให้ฟังอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ1ใน 3 แบรนด์โปรตีนพืชที่หม่องทานมาตลอดเนี่ยก็จะเป็น Rawseason นี่แหละคุณอีกแบรนด์หนึ่งหม่องเป็นสายโปรตีนนะคือกรีดเลือดออกมาเนี่ยโปรตีนข้นกว่าเลือดนะปัจจุบันหม่องว่าโปรตีนที่ดีๆเนี่ยก็จะมีหลายแบรนด์นะคะก็จะมีแบรนด์ที่กินยากกินง่าย Rawseason เนี่ยเป็นแบรนด์ที่กินง่ายอร่อยกรดอะมิโนครบไม่ได้มีสารพวกเคมีอันตรายปนแหล่งวัตถุดิบก็คือใช้จากแหล่งที่ติด top ของ peaprotein จากทั่วโลกเลยคือบริษัทก่อตั้งมากว่า168 ปีคุณยาวนานมากนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่หม่องว่าหม่องชอบของ Rawseason เลยก็คือว่าแคลอรี่ต่อเสิร์ฟเขาน้อยยิ่งช่วงนี้หม่องกลับมาลดน้ำหนักอีกรอบเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเป็นแบรนด์แรกๆเลยแหละที่หม่องหยิบมาทานนะคะชื่อเต็มๆเขาคือ Rawseason peaprotein คุณเนี่ยตรงนี้คุณจะเห็นว่าเขาเขียนว่า peaprotein นะคะก็คือเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตา 100% เลยคนที่แพ้ถั่วเหลืองหรือว่าคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยก็ทานได้และที่สำคัญจะเห็นว่าเขาหลีกเลี่ยงสารหลายอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้เหล่านี้อยู่แล้วก็เป็น isolate protein ก็คือเป็นโปรตีนที่ผ่านการสกัดเข้มข้นนะคะได้โปรตีน 90% ถั่วลันเตาที่ใช้เนี่ยใช้จากเบลเยียมนะคะเบลเยียมเขาเป็นประเทศที่ได้รับความน่าเชื่อถือเป็นอันดับต้นๆนะคะของแหล่งผลิตโปรตีนเนอะแล้วก็เป็น non GMO นะคะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีสารเติมเต็มหรือว่าสารเจือปนอื่นๆเป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง9ชนิดเลยคุณรวมกรดอะมิโนทั้งหมดที่อยู่ในโปรตีนนี้ค่ะ18ชนิดสายออกกำลังกายเพิ่มกล้ามอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วค่า BCAA เขามีเท่าไหร่ใช่ไหม BCAA ก็คือเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะคุณมี3ตัวด้วยกันก็จะมีลิวซีนไอโซลิวซีนแล้วก็วาลีนนะคะตามงานวิจัยกรดอะมิโน3ตัวนี้ต้องมีอยู่ในอัตราส่วน2ต่อ1ต่อ1ซึ่ง Rawseason เนี่ยจะมีอยู่ที่อัตราส่วน 1680 ต่อ 900 ต่อพันนะคะก็ถือว่าอัตราส่วนเนี่ยใกล้เคียงใช้ได้นอกจากนี้ยังมีอาร์จินีนไซมิกเกือบ 2,000 คุณก็เป็นตัวช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยจริงๆหมอเคยพูดไปหลายคลิปนะคะว่าโปรตีนถั่วลันเตานอกจากจะมีประโยชน์ในการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าบำรุงร่างกายแล้วเนี่ยเขามีงานวิจัยว่า peaprotein หรือว่าถั่วลันเตาเนี่ยสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อในคนที่ออกกำลังกายหรือคนที่เล่นกีฬาได้ดีกว่าเวย์โปรตีนอีกนะความน่าสนใจอีกอย่างของ Rawseason ก็คือเขาใช้หล่อฮังก๊วยมาให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคุณหล่อฮังก๊วยเนี่ยข้อดีก็คือเขาจะมีตัวไบโอฟลาโวนอยด์สูงเพราะฉะนั้นก็ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยตัวกระปุกโปรตีนนะคะคุณพอเปิดออกมาเขาจะมีตัวฟอยล์อลูมิเนียมคั่นอยู่นะคะมองว่าโปรตีนเนี่ยไซส์กำลังดีนะคะอย่างที่บอกว่าพลังงานต่ำมากคุณ1เสิร์ฟเนี่ยจะ2ช้อนตวงนะคะพลังงานที่90กิโลแคลเองอ่ะอันนี้มองว่าสายลดน้ำหนักน่าจะชอบนะคะแล้วก็ตัวรสชาติเขาเป็นรสโกโก้คุณคือเป็นโกโก้แบบเจ้มจ้นเลยค่ะเวลาชงก็ใช้ผงชงกับน้ำได้เลยนะคะละลายง่ายคุณรสชาติจะออกหวานนิดๆดื่มง่ายค่ะคนที่เพิ่งเริ่มทานโปรตีนเนี่ยน่าจะชอบหรือถ้าใครที่เป็นสายลดน้ำหนักแล้วเราพยายามมื้อเย็นไม่ค่อยทานเนอะอาจจะดื่มแทนมื้อเย็นหรือว่าตื่นตอนเช้ามาชงดื่มเนี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันจะช่วยให้เราอิ่มไวขึ้นด้วย Rawseason peaprotein ขนาด500กรัมคุณทานได้ทั้งหมด20เสิร์ฟนะคะราคาก็โอเคเลยค่ะ 1,290 บาทคุณที่สนใจหาซื้อได้ทางออนไลน์หลายช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee Facebook IG ก็มี LINE ก็มีเช่นกัน หมองว่า Rawseason ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาใส่ใจกับผู้บริโภคอะอย่างเช่นแบบการคัดสรรวัตถุดิบของเขาจะเห็นว่าเขาก็ใช้แหล่งโปรตีนที่ดีนะคะหลีกเลี่ยงการใช้โปรตีนจากถั่วเหลืองหรือว่าส่วนประกอบที่มีโอกาสทำให้เกิดการแพ้นะคะแล้วถ้าดูที่ส่วนผสมเนี่ยคุณจะเห็นว่าส่วนผสมเขาไม่ได้เยอะมากมายเลยด้วยเหตุผลเดียวเลยก็คือเพื่อลดการเกิดการแพ้กลิ่นก็เป็นกลิ่นธรรมชาติไม่ได้ใช้สารเคมีปรุงแต่งผู้สูงอายุก็เป็นอะไรที่หมอง recommend นะเพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยการสลายกล้ามเนื้อจะเยอะขึ้นความแข็งแรงของร่างกายจะลดลงแล้วเขาไม่ได้มีแค่รสโกโก้อย่างเดียวคุณเขาจะมีที่เป็นรสวานิลาด้วยนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองสูตรก็คือพลังงานใกล้กันเลยนะคะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งแบบที่ชอบได้แต่มองเป็นสายโกโก้ไงก็ชอบทานโกโก้มากกว่าหรือถ้าใครที่ชอบทานนมโอ๊ตนมอัลมอนด์อยู่นะเอาไปผสมรับรองว่าจะช่วยเพิ่มความนัวในการทานมากขึ้นนะคะหรือว่าสายสมูทตี้อย่างเงี้ยค่ะลองเอาไปปั่นดูนะแบบอร่อยเลยใครที่เป็นแฟนคลับของ Rawseason อยู่ทานรสไหนอยู่อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกันนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังหมองก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ